ว่าแล้วว่าแล้ว
ยังเครียดจัดเดีย
เวลาว่างเยอะจัด
เครียดจัด <laughs>
โอ้มาปั๊บได้ถ่ายเลยยูทูบเบอร์
โอ้มากับดวงมั้งเนี่ย มากับดวงมากับดวง โอ้ เยอะเยอะโดนๆนะ <laughs>
อ๋อปลาตะเพียน
โอ้ตัวบักใจเลย
ตะเพียนตะเพียน
ได้แต่เป็นตะเพียนอีกแล้วมั้งนี่วันนี้
ปลานิลตัวเดียวแหละเนี่ยตะเพียนล้วนๆเลย
เหรอ
ตะเพียนเข้าจัง
อันนี้มันหมดแล้ว มันโตไม่ทัน
ปลานิลมันเฝ้ารังมันหมด <laughs>
อ่ะดูตัวที่
กลัวปลาโอ้ไข่ไอ้ตัวนี้มันตัวตัวผู้นี่ น้ำเชื้อมันนะ
มึงเห็นว่ากูกูเล่นแบบตะนันแล้ววะ ว้าว เล่นแบบตะนัน มึงจะมายอกกู
โอ้ได้เต็มแล้วอ่ะ ไม่ได้เยอะกว่าวันนั้นเลยนี่
ตัวนี้ เริ่มได้เยอะแล้ว
เกือบเท่าวันนั้นแล้วอ่ะ ตัวบักใหญ่บักใหญ่เลยวันนี้ ไม่มีตัวเล็กแซมเลย
ตะเพียนตะเพียน ยอกยอกตานันไม่มีแล้ววันนี้ยอกซ้ายยอกขวาอย่างนั้นนะตานันนั่งกุมมับอยู่นั่นนะ
ไหน ของตานันอันนี้เหรอ
โอ้เนี่ยเบ็ดแกเนี่ยปลามันยอกอยู่เนี่ยดึงคันนู้นดึงคันนี้
โลกคือ มันแตกคันนี้แตกคันนี้แตกคันนี้
แต่กระโดดกลับมาเอากลุ่มคันนี้เอาแตะคันนั้นอยู่เลยนะ
อ่ะ
ไปคันริมเดี๋ยวมาคันกลางเดี๋ยวมาคันนี้แหละกลุ่มให้แกอยู่แล้วดึง
ถ้าผีคำคำแล้วเขาไปอยู่เก็บเบ็ดนี่แล้วเขายัน เขามาผีลอกกันทำฝังกับ
อยู่คนเดียวเดี๋ยวก็ผีหลอก
สองระยะพี่ดิ
อ้าวมันบ่มีตัวตนเนี่ยเขายันได้แล้ว
เผาเลยเผามาแล้วเว้ย
มันเห็นเป็นโตอยู่ มันเห็นมันเป็นโตอยู่
เผามาเป็นร้อยเป็นพันแล้ว
มันกำลังเป็นโตอยู่
ก็ยันคือเก่าว่างั้นดิ
เขายันคือเก่านะ
เพิ่นนะหนักกว่าเก่าอีก
เอ้ยเป็นจีสกดิเหรอ <laughs> ปลาหางแดง
โอ้ย เอาเหม็นปะโน่แต่นันกว่า
เขาจะจ้อง
หาเห็ดเป็นหัวนะข้ามมาหาอย่างนี้เด้อ
เป็นอย่างเขาลองจ้องเป็นอย่าง
อ่าจ้องเลยอ่ะ
เอา
คอยจ้อง คอยจ้องนี่
ปลาร่อนเหรอวะเฮ้ย
เอาแล้วเฮีย
ปลามาร่อนนะ
หล่อนหล่อนห้าคันนี้ผมเห็นไปหล่อน
วิทยาก็ กระดาษบ่มี
เล่นขึ้นไปซื้อยานี่ก็ได้อีก ไอ้ยืนเฝ้ามันก็เอาเฮีย
ยังเลาะ
บัวต้องมานั่งเออเอา
ยังเลาะ
มาอีกแล้ว
เนี่ยมาที่แล้วไป
เออเอา
มาอีกแล้ว
แล้วเฮีย
เอาซะแล้ว
มายอกข้างนี้อีกดิ
เออ
เอา
เดี๋ยวตั้งมันนึงดิยังมาติดนะ
กูไปพรุ่งนี้แล้วเหีย
นานไปพุ่งกระต่ายเนี่ยเสร็จแล้ว
<laughs> เสร็จแล้วทางนี้ไม่รอด
เจอนี่เสร็จแล้วทียิบวะ ของเจ้าของเขายังมีห้างได้เนี่ยว่าของจิตทียิบวะ เอาไปเจอกระสังที่ยิบนุ่มรถไปได้แล้ว
ดีได้ของเอ็นมันดำเขาเบิ่งบ่เห็นเลยสิ
ลองยักษ์เป็นดำ ไว้ละกอจนกอจน กว่าจะตึงจน แตกอะลุกที่กอมาแตกอะ
อยู่ใต้เบาวะ
เอาเอา
ไปยืนเป้าเบา เงียบไปละ เดี๋ยวมาเข้านี้ตรงนี้มาเข้าจิต
ไปจิตนี้ไม่พลาดแล้วเนี่ย
พลาดหรอกไม่รอด
มันบลอดอันเนี้ย
<laughs> ไม่มีหลอดนะสวบเอาโลดเอาโลดนะนี่
เรียบร้อย เว้าไว้เว้าน้อยวันนี้เว้าสองทีสั้น
หัวใจหัวคอลายตาหัวใจคอลายตา
ไม่ชักเยอะ
ไปยืนเป้ามันเบาวะ
หันหลังใส่เอาปั๊บไปที่
เออกระแทกตั้งเลยละ
โอ้แล้วก็หันหลังให้เลยนะตึ๊บเลยกดอ่ะ
เอาว่าคันแรกว่าตีลงไปไม้แรกนะไปก็จู่น้ำมันโอ้โหพอประทัน
มันก็เล็กๆใช้ติดนะมันก็เล็กหน่อย
เออ
มาทางนี้บนเหลืองนะ
เออ หมดรอด
เป็นละขอ
อ้าว เงียบเลยนะ
<laughs>
ต้องแข็งแข็งปากจิก เปลี่ยน
โอ้มันก็ตะเพียนนะ
แต่เพี้ยนนะวิ่งแบบนี้
เอาเรื่องตะเพียนมามันก็ตะเพียนนะ
เล่นตะเพียนเนี่ย
เปลี่ยนหางแดง หางแดง
โอ้ผมเป็นตะเพียนแล้ว
โมเมนต์ตะเพียน
หางแดงหางแดง
ตัวนี้นักกระซับแต๊ก
คล้ายกระสูบอะ
อ่าคล้ายกระสูบมันนะ
แต่มันตัวไม่ยาว
อืม
หางดำวะ
ขัง
คางดำเลยว่าป่ะ
หางดำไม่มาแถวนี้หรอก
หางดำนะ
ไม่ไข่ด้วยนะนั่น
เม็ดไข่หรือว่าเม็ดกินจนท้องอิ่ม
แต่หัวมันใหญ่นะปลาเนี้ย หัวเบ้อเร่อ
ไปสักคาเลาะกว่ากวนอยู่เนี่ย
โอ้ย ห้าตัวหกตัวแล้วเนี่ยดึงกระซับก็ติดอยู่
ปาดหัวออกขวดนี้ใส่เกลือเนาะ ใส่เกลือบางบางบางแล้วก็ใส่เกลือแดดบางๆทอดแล้วก็กินโอ้โห
ใช่ อร่อย
ไปได้เลยแหละ
แน่แน่แน่อันนั้นเอาละอันแรกอะตอนนั้นนะ ยอกอีกแล้ว
มันเป็นนั่นมันยอกอยู่นี่นะ
มันพอมันล้อ
สายดิ้นอีกแล้ว
ตายตายแล้วปากสุกไปแล้ว
มัน มันเล่นอยู่แค่แป้นขันนี่นะมันยอกไปยอกมาอยู่นะ
ตัวตัวยอกขึ้นมาแล้ว ขึ้นมาแล้วตัวยอก
เอาบัดหา ป่าใหญ่มากวนบ่กล้ากินเนาะ
บางทีก็ปลาใหญ่กวนอย่างเจ้าว่าเนี่ย
เออ
ทำอย่างเงี้ย
ป่าใหญ่กวนบ่กล้ากินมายอก พอมากินพอมาสิสิมากินบ่
เออ
ป่าใหญ่ก็วิ่งใส่เอโดดใส่ทีนะ
เห็นปลาใหญ่ก็ว่าไปอย่างนั้นนะ
เออ
มากล้ากลัวนะแบบว่าจะกินแร่ไม่กินแร่ยกยอกดึงมั่งไม่ดึงมั่งนั่นน่ะ
ใช่ ใช่ ลุ้นนะลุ้นนะลุ้นเด้อ
เออยัด
ลุ้นเด้อ
บับเลยแล้ว
ยัดปลาใหญ่
ห่างกันเด้งบับเลย
<laughs> ลุ้นเด้อลุ้นเด้อ
บอกแล้วอย่ามาทางนี้เด้อว่ามาทางนี้มันเสร็จเลย
ซักสามแค่สี่แค่สองจอดเนี่ย
เจ็บปากแล้ว
ปลาพวกนี้เจ็บปากมากไม่กินต่อนะ พาฝูงหนีด้วย
ไม่ไหวแล้วโหเจ็บปากจังเลยไม่ไหว
กลับไปบ้านไปหากินข้าวเจียวได้แล้ว แค่ปัดอยู่นี่มั้งอยากขึ้นดีกว่าล็อกว่า
เวลาปลาใหญ่นั้นลอยตรงไหนแล้วล่ะ
นี่ของแท้นี่ เอาไหมเอานั่น
ลากไหม ลากไหม ลากไหม
ไม่ลากกับคล้องต่อ
ลากของต่อนะ
คล้องคอไว้ต่อ
เรียบร้อย
ยังยัง
ไปจอย
บางทีมันเข้ามานะทีเดียวแหละบางทีมันย่นเข้ามานะ
มันกินดันเข้ามาเนี่ย
เออค่อยอย่างนี้ เมื่อกี้ก็ค่อยเข้ามาคนเดียว เอาใหม่ ขอใหม่ มาให้ ให้ความ
กินแล้วนอนหรือเปล่า
กินแล้วหลับ
<laughs>
ปลานิลใหญ่กินแล้วหลับ
อิ่มเต็มที่
เออไปกินปลานิลใหญ่กินแล้วนอน
ตอนทับเบ็ดเลย
มิดแล้ว กินข้าวกินข้าว
แล้วพักเที่ยง
เที่ยงกินข้าวก่อนเถอะนะกินข้าวบดตะวัดนะ
ผมห่อข้าวเจ้ามาผมกระปุก
ข้าวก็
มันกินด้วยกันไม่ได้กระปุกใครกระปุก <laughs> กินผมกระปุกนี่เลย
อืม นี่ห่อมาแล้วก็มาซื้อไอ้อะไรล่ะ
อยู่ไหม
อยู่
ตะเพียน
เนี่ยเป็นร่างแดงเอองามก็งาม
ก็ต้องเปลี่ยนทางไหน
<laughs> น่าจะสวยงามมากกว่า
ตัวแดงเนี่ย
สวยงาม
ร่างแดงนะว่ามัน
ตัวหางแดงนี่นะกวนเมืองอยู่เนี่ย
อ้วนอยู่เนี่ย
ปลาปลาสวยงาม
หางแดงไอ้ตัวนี้หางแดง สวยงามยังไม่ขึ้นมาได้ตัวเดียวสวยงาม
โอ้สวยงามตัวแดงๆนู่นเนาะ
เออตัวนู้นตัว
อันนี้หางแดง
ตัวนี้เรียกหางแดง เห็นหางมันแดงไหมนะ
ก็ตระกูลตะเพียนเหมือนกัน
ปลาตระกูลเดียวกันนี้
นะ
เบา
ตะเพียนหางแดง ตัวไม่ค่อยใหญ่นะตะเพียน
ปลาหางแดงนี่
อันเนี้ย
ใหญ่รุ่นนี้เลยนะ
ใช่ ใช่ ไปเห็นอยู่ที่ไอ้คลองลัดมะยมอ่ะที่กรุงเทพอ่ะ ขึ้นมาเป็นฝูงอุ้ย เอาแหไปว่านนี่ <laughs> ได้เป็นยี่สิบกิโลอะทีเดียว
นี่มันเป็นฟูกเป็นนักมันเป็นฟูก วันนี้มากินข้าวกันไป
ตีมไปเลยตีลงไปก่อน
สารหมาถุงเนี่ย
ไหน
โอ้หางที่ดึงไว้จังอ่ะ <laughs>
ไปไหนละ
เอาเอา
มันสีดำนะพอเห็นนะเอ็นนะ
<laughs>
เอ็นมันสีดำมันเห็น
โอ้งซีปลาปลานี่เนี่ยปลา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 นิน
เนี่ยจับบอกเห็นบ่
ปลานิน
ฮะไปแล้ว
ไปแล้วปลาไปแล้วบ่เป็นปลานิน ปลานะมันไปแล้ว
โอ้ย
ปลามันไปแล้ว
ไปละ <laughs> เอาเอา
มันดิ้นเนี่ย
เอา
โอ้ มันเลี้ยงจะแค่มาอีกเลย
เอาตะกิดไม่มีพลาดเลยนะ
รอดนี่รอดสองแล้วสองแล้ว ไปสองคันแล้ว
รอแหละมันขึ้นมาช่องนี้เลย
เฮ้ย
ตะเพียนอีกแล้ว
ไปคันนี้ล็อกคันนี้ล็อกตรงนี้
ตะเพียน
เหยื่อตะเพียน
ตะเพียนตะเพียนหัวเนี้ย ตะเพียนล้วนๆ
เด็กตามเนี้ย
อย่างน้อยก็ปลาละ
ลากมือมาเนี่ย
ต่อไปก็ ยี่สก
มาเนี่ยล็อกหลับอยู่
ตัวเย็นเจี๊ยบเลย
ต่อไปก็ยี่สก ตะเพียนแล้ว
กินเดี๋ยวสิ
เนี่ยเอาแท้ก่อนนะปลานิลแล้ววะ ลองดิ เถื่อดิ
อยู่แล้ว
วัดมันแหงเลยเหรอ
ปลานิลเนี่ย
แหงกูได้บ่ได้เดียว
ยันตักที่
โอ้
ปลานิลปลานิล
ย
กินไหนบ่มีอย่าง โอ้มันบ่มีอย่างมา
<laughs> มันหลุดแล้ว
ใส่เนี่ยใส่ให้เนี่ย
ปลามันหลุด
เนี่ย
บอกมัน
ยังไม่ได้ยันตักที่ เนี่ยเนี่ยเนี่ยเอาจับเอาเลยเต็มที่ มันยอกมา
ก็มากินกันรู้สึกก็กลับมากินคันนี้อีก
เอาเอา
เอาเอาเข้าไป
ยอกยอกยอกบอกแห้งมา
โอ้ยอย่าข้ามมาฝั่งนี้นะข้ามมาฝั่งนี้หน้าเด้อ
ถ้ามาฝั่งนี้ไม่ไม่รอดเลยใช่ไหม
ข้าไปนี่เอาไว้เนี่ยก่อนนะเจ้าไปเฮ็ดตัวก่อนนะ
ด้วย
เป็นหลอดไส้เงี้ยเนาะ
เออ
ตะเพียนกินจะดึงจะดึงแรง
ตอนนี้ศพใหญ่ได้เลยนะ
ไปสุกไง
มาไวแท้
เร็วเร็วเร็ววะแทงนั่งอยู่วะ
ใช่เหรอปลาตะเพียนแล้วมั้ง
ตะเพียนแน่นอน
ถ้าไม่สู้มือก็ปลาตะเพียนแหละ
โอ้ธรรมดาเป็นปลานิลไม่เป็นนะเป็นตะเพียนนะใหญ่ใหญ่มากแค่กัน
โอ้ยตะเพียน
ตะเพียน โอ้ยใส่เท่ากันเลย
นี่กันแล้ว
มันมาจากพ่อแม่เดียวกัน <laughs> มันตัวเท่ากันเห็นไหม มันมาจากพ่อแม่เดียวกันหมดเลย
รับเลยไป รับ
ตะเพียน
ไปรับ
ปลาตะเพียนกับปลาข้าวนี่อันเดียวกันบ่พี่
ฮะ
ตะเพียนก็เพียนข้าวก็ปลาข้าว
ข่าวต่างหาก
ปลาสร้อยกระจังให้กันเนาะ
อ่ามันตัวอะไรแต่ว่ามันอยู่ในตระกูลเดียวกันไง
ปลามอยู่
อ่าตระกูลเดียวกันคือตระกูลปลา
โอ้มีเป็นร้อย กว่าสายพันธุ์
กำลังสดเอกำลังอร่อย
มันมาจากคอกเดียวกันพ่อแม่เดียวกันนะ
เป็นอันที่ ตระกูลเดียวกันญาติเดียวกัน กลางไล่ๆให้คนเนี้ย
อันนี้มันต้องเอาไปลาบ ลาบอย่างเดียวลาบไปทำ
ปลาทอดมันอย่างเงี้ยเอาไปลาบ
ทอดมันจะทอดทำปลาเค็มหรืออะไรอย่างเงี้ย
รู้บอกปลาถึงขั้นละ
ปลานิลตัวเดียวเนี่ยโอ้ตัวนี้มันก็น่าจะแปลงร่างเป็นปลาตะเพียนด้วยเนาะ
<laughs> มีแปลงร่างอีกอะ
เอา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 อย่าไปไหน
เดี๋ยวเอาไปก็ได้จะเอา
บอกให้ไปเถอะอย่าเข้าไปเออถ้าอยู่นี่ เออมันก็ตอบกูจังแล้วก็ตอดกู
รักเจ้าตั้งแต่เช้าแล้ว
เออ เอ๊ะ มาแล้วก็ตอดกู อ่าแล้วก็ใส่ที่เขา
เฮ็ดน้ำจิ้มกินไอเอาไปอบเฮ็ดน้ำจิ้มกิน
หัวอย่างเงี้ย
แซ่บคือกัน กินได้ทั้งเกล็ด
ถ้าเอาไปอบอะเหรอคะ
ใช่
เราเราจะเอาแท้ดิ
เอา เอาจากบ้านอย่างมูรู้ที่นะเอาเอาเนื้อ
เราเอายี่ เอายี่สิบบาทแค่นั้นเอาได้ได้เหรอให้ไล่กันไปเอา
คุ้มแล้ว
เอาเอบ่จ้า
เอาอะไรแอร์
เอบ่เครื่องซักผ้าบ่
แอร์
เอาเอาเอาตกผ้าปวดหัวแล้วล่ะเอา
เอามาตรงนี้เผื่อมีคนสนใจ
เอาเอาบางทีคือเบียร์ เบียร์ตัวมาเกอีก
เอามี
เนี่ย
เอามี
บอลอนไม่บัดเนี่ย
อุ้ย
ชูนู
เออปลานิ่นเนี่ย
เออจึกลึก
<laughs>
โอ้โหเอาแท้เว้ยนี่เอาแท้เว้ย
เอาแท้ทีเนี้ย
ของแท้ทีเนี้ย
หรือออกไหนออกซ้ายออกขวา
บอกแล้วหมักกระเดือสินะ
<laughs>
มีแล้ว
โอ้ยตะเพียนคักๆทีเนี้ย
ไปแล้ว
วัดอย่างคิดเครียดโมโหเลยวะ
<laughs> มาแบบนี้ตะเพียนแน่นอน
โอ้
อะไร
ตะเพียน
ตะเพียน
เสียศักดิ์ศรีที่เป่งเลย
เจ้าก็ไม่หลอกกับปลา
วิ่งริ้วๆมาปลาตะเพียนแน่นอน
เจ้าก็ไม่หลอกกับปลานินเข้ามาเนี่ยยังเอาแต่ปลาตะเพียนตามเข้ามาอีก
เนี่ย ผมนี่โตโซกนี่เนี่ยมาก็ได้รถเห็นบ่ เออ
จะค้ำแล้วอ่ะ
เออ
ดังเด้งเด้งเด้ง
ดิ้นไหลเดี๋ยวปลายเบ็ดเขาหัก
อืม ไซส์งามเลยล่ะแม่ไข่อีกนะ ไข่มันน้อยผมซื้อไปวันนั้นไข่กำลังจะ
เริ่มเริ่ม
เริ่ม
เริ่มพอลงหนักๆนี่แหละ
เออ
คนมาลงเล่งอย่างเงี้ยเดี๋ยว กำลังเป็นน้ำเป็นมันออกปุ๊บปุ๊บเลย
ทีแรกนึกว่าปลามันไม่ไข่ ท้องมันแฟบๆเนาะ
อืมเริ่มมีรังไข่
พอ พอนั่นเข้าไปอ้าวมัน
แล้วกันจอจะหาจอ
นะก็หาจอไข่
ประมาณ นี่แหละเดือนนึงเริ่มเป็นรังไข่แล้วก็ประมาณเดือนนึง
อีกสองอาทิตย์อ่ะ
สองสามอาทิตย์เป็นนั้นเต็มท้องอะไรนี้
อืม
หน่อยก็ลูกปลาตะเพียนเต็มอ่ะ
อันนี้มันเริ่มปล่อยแล้วนี่อันนี้มันหมอเริ่มปล่อยแล้ว
เดี๋ยวปล่อยแล้วก็อมลูกอีกนะ อมลูกอีก นู่นแหละจน วิ่งกัดเมื่อไรเนี่ยบ้วนทิ้งเมื่อไรที่นี่เราเอาอะไรทีเนี้ย บางที
มาแม่
บางตัวแม่มันเพิ่มมากินเบ็ดก้อนเห็นลูกเลืออยู่เห็นปะตัวน้อยอ่ะ ไม่มีตัวไหนอมให้แล้ว อมไข่อยู่ในปาก โอ้เขาเบาจัง
โอ้ยาก ดึงง่ายเกิน <laughs> มันไม่สู้สักหน่อยเลยเลย <laughs> ยอมแล้ว
สงสัยจะเป็นปลาตะเพียน
เพี้ยนแน่นอน
แล้วก็หางแดง ตรงไหนตรงไหน
ปลา ปลาเกล็ดขาว
ล็อกล็อกแอ๊กอยู่เนี่ย เฮ้ยเป็นหางแดงวะนี่ว่าแล้ว
เออ
หางหางแดง
รอมันฮอกเอ็กเอ็กแล้วแม่นละ
เออล็อกล็อกแอ๊ก
เออเปิดพัดลมแล้ว รัฐบาลซอย
โอ้เข้าปากสองดวงเลย
แสดงว่ามันกินโลภเนี่ย
สองดวงเลย
หิวจัด
<laughs> หิวจัด
เอาไปสองดวงเลยป้า
ผมดีแล้วเลยสองอัน
เอาอันนึงไปอิ่มมาเลย เอาอีกอันนึง เสร็จเลย
ร้อยเลยอะสองดวงเลย
โอ้โห
โอ้โหตุ๊ดกระเดิงบับเลย
ไอ้อย่างโน้
เนี่ยเมื่อเช้าก็แบบนี้แหละมันค่อยเห็นอยู่
อันอย่างโน้
นี่เนี่ยของขนาดกระเดิงบับ ตุ๊ดกระดกแวบ ว้าวว้าว
ขันแทบทิ่ม
หัวกระเดิงดับเลยขึ้นมาปลาแดงก็เดิง
มาไหมยัง
ติดปลาแดง
ว่าปลาแดงกับตะเพียนนะเด้อ
เปลี่ยนได้ไงวะ
มาเร็วเองซะ
เปลี่ยนได้ ทุกห้องนี้ไปสิ
โอ้โหแรงดิ้วเลย
อะไรเหรอ
ไปบ้าน
อ้าว
เหลือสะเก็ดอะ
ปลาใดปลาใด
เหลือสะเก็ด
มันไปบ้านมาแล้ว
อีกคืบเดียวนะ
อืม ไม่ต้องไม่ต้องใส่หรอกเอาไปได้รอบนึงอ่ะ
มันเกาะมา
เกาะมาดิ
อืม
ไม่ได้กินดิ
บัว
โอ้ดึงคันน่ากลัวเลยกระด้งเลยอะ ไปยืนใกล้ๆแล้วมันฟาดห้ามเอาด้วยนะ งับขึ้นมา
มันเกาะไปแล้ว
กิน กินแรง
ฟาดเต็มที่
กินแห้ง ปลาตะเพียนนะ